ไปกันต่อครับที่วงดนตรีขวัญใจวัยรุ่นนะครับที่เมื่อสักครู่พี่ตุ๊กกี้บอกมา Three Man Down เร็วๆนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของเขานะครับแต่เปิดขายบัตร 3 ชั่วโมงโซเอาซะแล้วพี่ตุ๊กกี้
ว้ายตายแล้วส่งเสียงนี้เลยค่ะหลายคนบอกว่าผิดหวังจริงๆฉันกดไม่ทันฉันซีเรียสกับนิ้วชี้ของฉันมากๆเลยกดไม่ทัน3ชั่วโมงไปไวมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ
<laughs>
Twitter เดือดสิ
ครับ
ทำไมเปิดรอบแค่นี้ล่ะคะแฟนคลับคุณทั้งประเทศเลยมันจะต้องมีคนผิดหวังเหรอไม่สิคุณต้องเปิดรอบเพิ่มงานนี้บอกเลยว่าไม่มีใครตัดสินได้จะเปิดรอบเพิ่มหรือไม่เราไปเจอทั้งวงถามเรื่องนี้คุณคะเขาฝากมาถามอ่ะเปิดรอบอีกได้ไหมอ่ะแฟนคลับคุณเยอะคุณคะเชิญค่ะ
เชิญครับคุณครับ
บัตรคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างครับคุณเสง
บัตรคอนเสิร์ตหมดแล้วฮะ รวดเร็วใช่ไหม
ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ให้กำลังใจลุ้นว่าเมื่อไหร่วงจะหลุดจากเทรนด์ทวิตเตอร์
เรียกว่าตอน2 วันตอนนี้ยังติดอยู่ไม่รู้แล้วแต่ว่า3 วันที่แล้วเนี่ยคือเราติดอันดับ1มา3 วันแล้ว
เมื่อวานเราไปเดินห้างห้างหนึ่งมาเจอ10คนพูดว่ากดบัตรไม่ได้10คนเลยครับ
โอ้ยเมื่อวานผมไปงานมาเหมือนกัน เจอ100 คน ไม่ได้คุยด้วย
ไม่มีเพิ่มรอบ
ไม่มีครับผม
ทำไมอะรอบเดียวแฟนแฟนกดไม่ทันเลย
ก็จริงๆถ้าเป็นแบบว่าตามแบบทำ nature ของวง Three Man Down ก็คือจะเล่นแล้วก็จะตายไปเลยนะครับเล่นเสร็จก็คือหมดแรงเราไม่สามารถเขาเรียกว่า
อ่า อืม
maintain
อืม
พลังไปเล่นอีกรอบหนึ่งได้แล้วเราก็กลัวด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นรอบนึงแล้วมันดีกว่าอีกรอบนึงหรือว่าแบบความรู้สึกมันดีกว่ามันจะแบบคนต่างรอบเขาจะรู้สึกแย่กันด้วยครับผมใช่
เหตุผลคือเวลาทำอะไรทำสุดวงนี้เวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตเขาสุดใครที่ติดตามจริงๆวงนี้เขาสุดจริงๆตามที่เขาบอกแต่ว่าการเพิ่มรอบการเปิดรอบเพิ่มเนี่ยพี่ว่าน่าจะถี่ไปเขาน่าจะมีอีก
ครับ ครับ
น่าจะมีอีกและสำคัญกว่านั้นคือติดตามแล้วกันว่าเขาจะมีอีกเมื่อไหร่
ใช่นะครับอย่างที่พี่ตุ๊กกี้บอกวงเนี้ยเล่นสดเนี่ยสุดยอดมากเขาใส่สุดใส่เต็มเพราะฉะนั้นอิจฉาคนที่มีบัตรแล้วผมว่าได้รับแบบว่าความบันเทิงขั้นสุดน้องๆ Three Man Down จัดให้แน่นอน
ก็ว่ากันไปนะ
ครับ